One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวยจริงๆ สวัสดีจ้าพบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องป่องปายสู้ขู่สุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกท่านนะคะ วันนี้มานอกสถานที่นิดนึงนะคะทุกคนค่ะเห็นอะไรไหมคะด้านหลังนะคะ คลองน้ำเอ่ยเป็ดเอ่ยธรรมชาติมา กลางสวนใหญ่นิดนึงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวสิเปิดสิเบื่อเมื่อใดก็นั่ง จมแมบแมบแต่อยู่ในบ้านสิว่านะคะ เมื่อนี้ยี่สิบห้า ยี่สิบหกองศาค่ะแดดก็เที่ยวครึมเที่ยวบดนิดๆเนาะค่ะ ก็เลยมานั่งกลางสวนนะคะเมื่อนี้มาเฮ็ดหยังก็เมาม้อยหอยสังอีกแล้วเนาะจ้า ก่อนอื่นก็อัปเดตการฉีดวัคซีนมาก่อนอีกรอบก่อนค่ะ มื้อแรกขึ้นแรกก็บ่เป็นหยังมากขึ้นมื้อวานเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะ รู้สึกปวดน้ำบานะคะปวดน้ำบาปวดน้ำหลังปวดเป็นน้ำเส้นน้ำเอ็นนะคะก็เป็นคล้ายๆคือสิเป็นไข้รุมๆนิดนึงนะคะก็ได้เทือนยาพาราลงไปสติ สองเม็ดนะคะ ใส่ยาพาราลงไปก็เลยไข้แดขึ้นเล่นมาเว้าจ้อยๆได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บาดนี้สิมาเว้าเรื่องหยังคะเรื่องผัวเจ้าของอีกนั่นล่ะค่ะหาหม่องเว้าพื้นผัวตัวค่ะเว้าพื้นผัวมันละม่วนก็เว้าเรื่องแนวอื่นนะคะ จังได้เมื่อวานยากกันเด้อค่ะเมื่อวานอากาศก็ดี หมู่ของแฟนก็มายามนะคะสองคนผัวเมียนะคะ บาดนี้เพิ่นมาตอนเกือบสองทุ่มเนาะปกติก็เป็นเวลาที่ไอ้โตโต้เองกำลังหาตอบคอมเมนต์กำลังเบิ่งคลิปเบิ่งหยังนะคะกำลังตัดต่อคลิปพร้อมบาดนี้ เธอฉันขอเธอมื้อหนึ่งบ่ได้ตี้ว่าซั่นผัวก็ว่าแต่กี้เธอคือจังสัญญาคะ ว่าเธอเฮ็ด YouTube มันเธอผ่านกฎนู่นนี่นั่นแล้วเธอสิบ่ยากปานใด ฉันอุตส่าห์ให้เธอเฮ็ดนะนี่ว่าซั่นเพราะว่า แต่กี้โตโต้ก็เฮ็ดงานประจำนำนะคะก็เฮ็ดงานประจำแล้วก็มาดูแลพ่อใหญ่จนล้มหายตายจากบ้านนี่ก็มา ช่วงสภาวะ โรคระบาดมันหลายนะครับพี่น้องขาก็เลยได้หยุดเฮ็ดงานช่วงนี้ไปก่อนจักพักหนึ่งเนาะค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็มีเฮ็ดบ้างแนวอื่นประปรายเดี๋ยววันข้างหน้าสิเว้าเรื่องเฮ็ดงานให้ฟังเนาะค่ะเนาะ บาดนี้เราก็โจมให้นะคะก็เลยว่าแขกเข้ามาเพื่อนฉันมาว่าซั่นก็ต้อนรับเขาก่อนก็ต้อนรับก็ต้อนรับอยู่ดอกค่ะการเฮ็ดเราก็เฮ็ดอยู่ปกตินะคะแต่ว่าเฮ็ดได้แต่เราขอไว้เขาไปนอนสี่ทุ่มครึ่งหรือว่าสี่ทุ่มให้เขาไปนอนพร้อมกันเท่านั้นล่ะค่ะอ่ะเรื่องเธอจากเช้า เจ็ดแปดโมงเช้าเขาไปเฮ็ดงานนี่จนว่าฮอดไอ้ห้าหกโมงแลงเขากลับมาบ้านเธออยากเฮ็ดหยังแหกขาตีลังกาเฮ็ด YouTube ก็เฮ็ดไปเขาก็ว่าเนาะค่ะก็เลยโอเคอยู่ดอกค่ะบาดนี้ก็เลยว่าหมู่เธอกลับสี่ทุ่มกว่าฉันขอได้เด้อว่าซั่นดอกขอตัดคลิปก่อนจะสิบ่มีคลิปลงว่าซั่นดอกขอตัดบาดนี้ปันฮอดห้าทุ่มครึ่งพี่น้องป้องไปค่ะนี่ล่ะค่ะผู้ที่ขวางทางดาวนะคะย่านเมียเป็นดาราดังนักว่าพวกที่ขวางทางดาวส่วนมากก็มีแต่ผัวล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะสิ่งที่ได้แรกๆจากการทำ YouTube ได้ทะเลาะกันกับผัวว่าซั่นเขาว่าเนาะค่ะหลากหลายช่องก็ว่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะทำ YouTube หรือทำงานหรือทำอะไรก็ช่างเราก็ต้องตกลงพูดคุยกับสามีแฟนเราก่อนว่าจะเป็นแบบไหนไปในทิศทางไหนจะทำประมาณไหนงานลาดงานเสริมงานเติมเราก็ทำไปไม่ให้ขาดตกบกพร่องนะคะมันจะบ่มีปัญหากันก็จมปกติเขาบ่จมดอกค่ะเขาบ่จมก็อยากเฮ็ดให้เขาจมเนาะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะหันบ่จมบ่ผิดก็หลายมันก็บ่ได้รสชาติเนาะค่ะจักหน่อยเขาก็สิยื่นคำขาดนะคะเธอสิเลือกเอา YouTube หรือสิเลือกเอาฉันเขาก็สิว่าอีกนะคะ <laughs> ถึงเวลานั้นสิได้เลือกเอาหยังล่ะพี่น้องป้องไปค่ะสิบ่ได้เลือกเอา เอฟ ซี บ่ค่ะอันนี้ล่ะค่ะเลยมาเว้าสู่กันฟังนะคะยากะผิดกันเกือบบ่ได้เฮ็ด YouTube นะคะคิดไปคิดมาก็ได้เธอได้เงินหลายแต่บ่แบบนั้นแบบนี้ว่าซั่นเขาก็บ่ได้เห็นนำเฮาทุกอย่างเนาะค่ะว่าเขาได้แบบใดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้ประสบการณ์ได้รับรู้หลากหลายเรื่องราวในบ้าน YouTube แห่งนี้เนาะค่ะได้ประสบการณ์ได้เห็นโลกทัศน์ได้เห็นประเทศนู่นไปเห็นประเทศนี้หมู่พวกไปอังกฤษก็ได้เห็นอังกฤษเห็นอเมริกาเห็นลาวเห็นเขมรเห็นพม่าเห็นเมิดในบ้าน YouTube นี่เนาะค่ะมื้อนี้ก็เลยมาจมเรื่องผัวให้ฟังนิดนึงเนาะค่ะเขามาก็โอเคอยู่หรอกค่ะก็เสิร์ฟกาแฟเสิร์ฟขนมนมเนยกันกับนั่งเว้ากันเฮาก็บ่มีใครมีแนวสิเว้ากับเขาปานใดก็ปล่อยเพิ่นเว้ากันไปเนาะค่ะเฮาก็นั่งจ้านั่งจ้าไปนั่งขีกยิ้มอย่างเดียวยิ้มสยามนะคะนางสาวไทยนางงามโลกก็ต้องยิ้มอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องป้องไปค่ะ <coughs> ไอ้เห็นใน เอฟ ซี หลายท่านก็ถามอยู่เด้อค่ะว่าอยู่หมู่บ้านใดอยู่อำเภอเมืองสวงอยู่ร้อยเอ็ดว่าซั่นว่าก็อยู่แถวบ้านผำพุ่นล่ะค่ะพี่น้องป้องไปขาไปสืบหาเอาเด้อว่าไผก็ได้เนาะค่ะหันอยากฮู้เนาะค่ะจังว่ากันในวันข้างหน้าเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะอายุกะนั่นล่ะค่ะสี่สิบกว่าคือบอกไปแล้วนั่นล่ะค่ะมื้อนี้อากาศดีๆนะคะก็เลยออกมาจากสวนมาฮอดบ้านนี่ก็ราวๆกิโลหนึ่งได้เด้อค่ะย่างมาล่ะค่ะบ่อยากปั่นจักรยานมาเพราะว่าดีอากาศมันมันดีก็ย่างย่างมาจักจังน้อยก็สิพาชมสวนชมหยังนำเด้อพี่น้องป้องปายขา มื้อนี้ก็มาจ่มเรื่องผัวนิดนึงจ่มก็จ่มเรื่องผัวเจ้าของอะบ่ได้จ่มเรื่องผัวผู้อื่นดอกเนาะ พูดเรื่องตัวเองมันดีที่สุดถ้าพูดเรื่องคนอื่นเดี๋ยวงานมันจะเข้านะคะงานเข้าแล้วมันจะออกยากแม่นบ่ครับพี่น้องป้องปายขา เป็นจั่งใดน้อทางเมืองทงเมืองไทยเฮานะคะดูแลสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า คันพอฉีดวัคซีนก็นัดฉีดวัคซีนกันไปกับคอยฟังเรื่องเล่าไปตาม step step ไปเรื่อยๆของ หลากหลายอย่างช่วงนี้ก็ช่วงโรคระบาดเนาะรักษาตัวรอดเป็นยอดดีสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงเป็นสิ่งสำคัญเนาะค่ะพี่น้องป้องปายขา เรื่องแฟนโตๆหรือสามีโตๆเขาก็อยากให้เฮ็ดอยู่ดอกค่ะ YouTube แต่แรกๆแต่แรกๆเขาบ่ใครเห็นดีเห็นงามนำดอกค่ะเพราะว่าหนึ่งเขาย้านไปไสมาไสความเป็นส่วนตัวมันก็สิเสียไปนู่นนี่นั่นก็ว่าไปสิกินข้าวก็ต้อง ตั้งโต๊ะตั้งไอ้ขากล้องนู่นนี่นั่นต้องถ่ายคลิปนี้คลิปนั่นสิไปเที่ยวพุ่นก็สิห่วงแต่นำถ่ายคลิปสิไปเที่ยวนี่ก็บ่ดอกค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นโตโต้ก็มักนะคะมักถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอได้ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆแถวยุโรปแถวต่างประเทศเนี่ยพี่น้องได้เบิ่ง ก็ ดีล่ะค่ะเฮามักเนาะค่ะแต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ค่อยซึมซับไปเนาะค่ะผัวเจ้าของก็ค่อยลูบหัวลูบหางค่อยอ่อยค่อยแต่งกันไปค่อยๆปะล้อเอาใจเขาไปนะคะเสน่ห์ปลายจวักหญิงไทยนะคะ มีหญิงไทยมีม่านย่าร้อยเล่มเกวียนกระเทยต้องมีไปพันร้อยเล่มเกวียนเข้าไปอีกนะคะพี่น้องป้องปายขา หมู่หัวโปกกะโหลกควายนะคะก็แฮงสิแรงไปกว่านี้นะคะบ่แรงก็บ่ได้นะคะในยุคนี้สมัยนี้เนาะค่ะ ฉันไม่สวยแต่ฉันอาศัยความไวนะคะ ฉันไม่ได้มั่วแต่เนื้อคู่ฉันหลายคน ไม่ได้มั่วแต่ทั่วถึงพนาวาพี่น้องป้องปายขาก็ว่ากันไปนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กำลังใจดีๆที่มีให้กันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องป้องปายขากะสิค่อยๆเฮ็ดคลิปนู่นคลิปนี้มาหลากหลายเรื่องราวของชีวิตเทยไทยให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกันไปเรื่อยๆได้รับความสนุกเพลิดเพลินได้แง่คิดได้หยังแด่ไป ตำหน้าตำหลังไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ก็มาจ่มแต่เรื่องผัวนั่นล่ะค่ะ มื้อนี้หั่นมีการยากอีกก็สิจ่มให้กันอีกนิดนึงอยู่นะคะจ่มซื่อๆดอกค่ะบ่ได้ด่ากันปานใด เขาบ่ว่าก็อยากให้เขาว่านิดนึงเนาะค่ะก็มื้อคืนก็ เขาไปนอนเด้อกะเขาก็นอนหลองงองไปแล้วก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ เขาก็ขอเท่านั้นล่ะค่ะหันบ่เขานอนพร้อมกันแต่ละก็บ่ว่าแต่เขาเด้โตโต้คือกันเด้พี่น้องหันแฟนออกไปข้างนอกดึกดื่นเที่ยงคืนบ่กลับมาเฮาก็นอนบ่ค่อยหลับเด้หันเฮาเห็นเขากลับมาแล้วเฮาก็จังนอนหลับมันก็สิเป็นประมาณเดียวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลยมาจ่มให้ผัวล่ะค่ะบ่ได้จ่มให้ผัวผู้อื่นดอกผัวเจ้าของนะคะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมีเรื่องยากกันกับผัวเรื่องเฮ็ด YouTube นี่ล่ะค่ะจักหน่อยเขาก็สิยื่นคำขาดที่ว่าเธอสิเลือกเอาหยังเนาะค่ะบ้านนี้ก็สิชมวิวสวยๆจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องป้องปายค่ะเอาชมวิวไปจักหน้อยเนาะค่ะไหนๆก็มาสวนแล้วอะไรแล้วเนาะค่ะมาชมวิวกันนิดหนึ่งนะคะเป็ดเป็ดเป็ดปิ๊บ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 ลาบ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 ว่าสันจะน้อยก็จับใส่กระเป๋าเมียน้ำจักโตสองโตนะคะเขาก็ถือว่าเป็นสัตว์สงวนนะคะทุกคนค่ะพวกเป็ดป่านกป่าอะไรต่างๆนี่ค่ะไม่มีสิทธิ์ได้จับกินนะคะถ้าเรามีขนมปังมีข้าวมีหัวอาหารมีหยังอยากมาโยนมาให้เขาก็ได้ค่ะเพิ่นบ่ว่านะคะแต่ว่าบ่แม่นลักลอยจับเป็ดจับนกเมียเด้อค่ะมันยังคุ้นคนคือหยังนี่ค่ะนี่ล่ะค่ะอากาศดีๆคนก็มานั่งนำสวนพุ่นล่ะค่ะเห็นอยู่ป่าปลายไกลๆพุ่นละงูมานอนก็นอนนะคะงูมานั่งก็นั่งกันพุ่นน่ะนกน้ำก็สวยค่ะพี่น้องค่ะเอาค่ะให้เบิ่งกันนิดหนึ่งวิวงามๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาเอาเอานะคะพูนล่ะค่ะสวนก็ใหญ่โตมโหฬารอยู่ค่ะเห็นธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติแนวคิดนู่นนี่นั่นมันก็เกิดเนาะค่ะเขาก็มีความสุขกับสิ่งที่เฮามองเห็นเนาะค่ะปิ๊บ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 ฉันไม่ได้มีอะไรมาให้พวกหล่อนเลยนะวันนี้ขนมปังฉันก็ลืมบ่ได้เอามานะครับพี่น้องค่ะกินอิ่มแล้วพะลืมสิงสาราสัตว์ซ้ำยากขอบเจ้าของอันคือว่าล่ะค่ะบ่คิดพ้อหลากหลายอย่างเนาะค่ะเอาค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยทุกคนนะคะขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ